สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับ ผมโค้ชอั้นครับผมจากเพจ Eat Sleep and Trade นะครับผม เรามาเจอกันวันพุธที่ 7 กันยายน 2565 เวลา 19:14 น.ตามเวลาประเทศไทยนะ เรามาดูกันว่ากราฟตอนนี้ เขาอยู่ในสถานะคลื่นไหน ซึ่งเมื่อวานผมได้อัดคลิปให้เพื่อนๆ ได้ตามสถานะคลื่นมาละผมจะไม่ตามต่อ ตอนนี้ผมจะมาอัดคลิป จุดเข้าทำกำไรให้เพื่อนๆไปเลยนะครับผม จุดที่เราจะโฟกัสกันก็ นี่เลยขาสวิงนี้ครับผม เราจะเล่นกันแค่ขาสวิงนี้ก่อนสำหรับ วันนี้กับพรุ่งนี้นะ ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้ ครับผม ตอนนี้เห็นไหมว่าเขาอ่ะขึ้น rebound ขึ้นมาทำ new high ละ ทำ new high สูงกว่าเดิม แล้วตอนนี้เขามีการย่อตัวลงมานะครับผม แล้วเดี๋ยวเขาจะพักตัวดีขึ้นไปอีก แล้วก็จะลงมานะครับผม จุดที่เข้า buy ผมให้เพื่อนเข้า buy ที่ราคา 1697.5 19699 โซนเนี้ย โซนเข้า buy นะครับผม โซนเข้า buy ของเพื่อนๆ แล้วก็ SL ที่ราคา 1694 นะครับผม ถ้าเกิดเขาลงมา retest ตรงเขาลงมาในจุดที่ ผมให้เข้าโซน buy เนี่ย โซนเนี้ย แล้วถ้าเกิดเขาดีดกลับเนี่ย โอกาสที่เขาจะทำ new high มี นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆไปเก็บกำไรตามที่เพื่อนๆ โอเคเลยว่าอยากจะเก็บกำไรตรงส่วนตรงไหนเพื่อนๆ ก็เก็บได้เลยนะครับผม ส่วนเป้าหมายเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยวัดอีกที ค่อยๆวัดให้ไปแต่ละวันแต่ละวันให้นะครับ ส่วนวันนี้ก็มีเท่านี้ ก่อนจากกันไป ขอเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด กระดิ่งติดตามเพจ Eat Sleep and Trade จากโค้ชอั้นด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ